We need to understand the importance of our spirits,
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของวิญญาณด้วย
the importance of taking care of our soul.
ความสำคัญของการดูแลจิตใจ
In fact, when we take care of all these three dimensions,
เพราะเมื่อเราเนี่ยดูแลให้ครบทั้ง3ส่วนนี้
then we will live the true abundant life.
เราถึงจะได้เห็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope that you are ready to study the Word of God today.
ผมก็หวังว่าเช้านี้คุณพร้อมที่จะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราแล้วนะครับ
Now, don't forget to share this video with people you know.
ยังไงอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักนะครับ
When you share the Word of God, you are being a blessing.
เพราะว่าเมื่อคุณแชร์ถ้อยคำของพระเจ้าออกไปคุณเองก็กำลังเป็นพระพรให้กับเขา
But before we go further, we want to talk to you about our alumni gathering happening very soon.
แต่ก่อนที่เราจะแบ่งปันสำหรับการสอนในเช้าวันนี้เนี่ยผมอยากจะใช้เวลานี้ในการประกาศข่าวดีให้กับนักศึกษาในหลักสูตร Emmaus แล้วก็ศิษย์เก่าได้รับทราบก่อนนะครับ
Right, so if you are a graduate or a current student of our Emmaus Bible course,
ถ้าคุณเป็นศิษย์เก่า Emmaus แล้วก็เป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในขณะนี้
we want to invite you to our gathering on the 5th of April in Bangkok.
วันที่ 5 เมษายนนี้เนี่ยเราจะจัดงานพบปะศิษย์เก่าเราอยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านเลยให้มาเจอกับเราที่กรุงเทพนะครับ
I believe that it'll be a wonderful time of connecting together,
ผมเชื่อเป็นช่วงเวลาที่ดีที่มีพลังมากๆที่เราจะได้รู้จักกัน
hearing testimonies about how God's Word is transforming our lives.
เราจะได้ฟังคำพยานดีๆว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราแต่ละคนอย่างไรบ้าง
And also forming partnerships to impact our nation with the gospel of Jesus Christ.
และโดยผ่านทางการพบปะศิษย์เก่าตรงนี้เนี่ยทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นหุ้นส่วนในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันและประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ออกไปอย่างกว้างไกลได้เลย
So we are looking forward to seeing you there.
และเราเองก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับทุกคนในงานวันนั้นนะครับ
Well, this week we're talking about the soul part of our life.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
But before we go further into that, we are building a foundation according to the scriptures.
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในส่วนของจิตใจอย่างแท้จริงเนี่ยเราอยากจะมาปูพื้นฐานกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องว่ามนุษย์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
Of how God created us.
และพระเจ้านั้นสร้างเราขึ้นมาอย่างไร
Now, the Bible reveals to us
พระคัมภีร์นั้นได้เปิดเผยความจริงนี้กับเรา
that you are a spirit,
ว่าคุณจริงๆแล้วเป็นวิญญาณ
you have a soul,
คุณมีจิตใจ
and you live in a body.
แล้วคุณเองก็อาศัยอยู่ในร่างกายนี้
And God has a good will and plan for every dimension.
และพระเจ้าเองก็มีแผนการมีความปรารถนาที่ดีให้กับทุกๆส่วนของคุณ
Now, most of us were familiar with our body, so we try to do our best to take care of our bodies.
เราส่วนมากก็มักจะคุ้นเคยกับส่วนที่เป็นร่างกายของเรา เราก็เลยคอยดูแลส่วนที่เป็นร่างกายนั้น สม่ำเสมอเลย
Because we do realize that if something goes wrong with our bodies, it impacts our lives.
เพราะเรารู้ว่าถ้ามีอะไรผิดปกติในร่างกายของเรามันก็จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราด้วย
And that is good, that is important. We take care of our bodies.
แล้วการดูแลร่างกายของเราก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะทำ
But you see, most of us live our daily life ignoring our soul and our spirit.
แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าเราหลายๆคนดำเนินชีวิตโดยที่ลืมส่วนที่เป็นจิตใจกับวิญญาณไป
So we need to learn according to scriptures
เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากที่พระคัมภีร์สอนเรา
how to give importance to all three dimensions.
ว่าเราจะให้ความสำคัญกับทั้ง3ส่วนนี้เนี่ยอย่างเท่าเทียมกันได้อย่างไร
Right? Not just our bodies,
ไม่ใช่เฉพาะส่วนที่เป็นร่างกายเท่านั้น
but our souls and our spirits as well.
แต่ว่าดูแลส่วนที่เป็นจิตใจแล้วก็วิญญาณของเราด้วยเช่นกัน
But first of all, we're looking at the scriptures and seeing God's plan for our bodies.
เราก็ได้เห็นจากในข้อพระคัมภีร์เกี่ยวกับแผนการของพระเจ้าสำหรับส่วนที่เป็นร่างกายของเราไปแล้ว
We've learned from the scripture that this body is temporary.
เราได้เรียนรู้จากในพระคัมภีร์ว่าร่างกายเนี่ยก็จะใช้งานหรือว่าอยู่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น เอง
But God has an eternal plan. God plans to give us a new glorified body in Jesus Christ.
แต่พระเจ้าเองก็มีแผนการที่อยากจะให้เราได้มีร่างกายที่จะอยู่กับเราตลอดไปโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
This is a very important doctrine we see in the New Testament.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหลักคำสอนที่สำคัญที่เราเห็นจากในพันธสัญญาใหม่
That even when we leave this body,
ว่าวันหนึ่งเมื่อวิญญาณของเราออกจากร่างกายนี้ไปแล้ว
God will give us a new glorified and eternal body.
พระเจ้าจะให้ร่างกายใหม่กับเราซึ่งเป็นร่างกายที่ไม่มีวันตายเป็นร่างกายที่จะอยู่กับเราตลอดไป
So Paul writes to the church and says this,
เปาโลจึงได้เขียนจดหมายไปถึงคริสตจักรด้วยการบอ กว่า
that we must eagerly wait for the redemption of our body.
เราควรที่จะรอคอยด้วยความตื่นเต้นเกี่ยวกับร่างกายใหม่ที่เราจะได้รับ
Right now this body has limits.
ขณะนี้ร่างกายที่เรามีอยู่เนี่ยก็มีข้อจำกัดเยอะมาก
We feel pain.
บางครั้งเราก็รู้สึกเจ็บปวด
Sometimes sickness and disease tries to come and destroy our bodies.
บางครั้งมันก็เกิดความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บขึ้นเพื่อจะทำลายร่างกายของเรา
But as believers, we need to know
แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเราจำเป็นต้องรู้ด้วย ว่า
that God has a good eternal plan for this body as well.
พระเจ้าก็มีแผนการที่ดีที่อยากจะให้เราเนี่ยวันหนึ่งได้มีร่างกายที่จะอยู่กับเราตลอดไป
The Bible calls it the redemption of our body.
พระคัมภีร์ก็เรียกว่าเป็นการไถ่ส่วนที่เป็นร่างกายให้กับเรา
Interestingly, in the book of Daniel, chapter 12, verse 2, it talks about this truth as well.
ก็น่าสนใจมากว่าในหนังสือดาเนียลบทที่12ข้อ2ได้พูดถึงความจริงตรงนี้ด้วยเช่นกัน
It says, many of those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to eternal life and some to shame and everlasting contempt.
และคนเป็นอันมากในพวกที่หลับในผงคลีแห่งแผ่นดินโลกและตื่นขึ้นบ้างก็จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์บ้างก็เข้าสู่ความอับอายและความขายหน้านิรันดร์
Now here we see an exciting truth if you are a believer in Jesus Christ,
จากตรงนี้ทำให้เราได้เห็นความจริงที่น่าตื่นเต้นมากๆถ้าคุณเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์
but also a sad reality if you're not a believer in Jesus Christ.
แต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์
It talks here about a physical death here,
ตรงนี้ได้พูดถึงความตายทางร่างกาย
that when we physically die,
ว่าวันหนึ่งเมื่อร่างกายของเราต้องตายไป
we will awake again to eternal life.
เราก็จะตื่นขึ้นมาเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์
So every human being, whether you believe in Jesus Christ or not, will continue to live forever.
มนุษย์ทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะเชื่อในพระเยซูคริสต์หรือไม่ก็ตามวันหนึ่งเนี่ยวิญญาณของคุณก็จะต้องอยู่ตลอดไป
Some will enter everlasting life in a new glorified body in the presence of God.
แต่ว่าวิญญาณของบางคนก็จะได้เข้ามาอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์กาล
But some who don't believe in Jesus Christ will enter eternity without the life of God.
แต่วิญญาณของผู้ที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็จะต้องก้าวเข้าไปสู่ความเป็นนิรันดร์ในจุดที่ไม่มีพระเจ้าและเขาก็จะไม่มีชีวิตของพระเจ้าตลอดไป เลย
They will never, ever experience the presence of God for all eternity.
เพราะเขาจะไม่มีโอกาสได้รับประสบการณ์กับการทรงสถิตของพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์ กาล
And this is why we believe the gospel message is so important for every human being.
แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่เราเชื่อมั่นมากๆเลยว่าข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคน
People in the world live with very short-sighted vision.
เพราะผู้คนในโลกนี้เนี่ยเขาดำเนินชีวิตโดยการมีมุมมองแบบแค่สั้นๆเท่านั้นเอง
Many people believe that this life is all there is to it.
หรือบางคนไม่เข้าใจเขาคิดว่าชีวิตก็มีอยู่แค่นี้แค่ที่เขามองเห็น
But the gospel reveals to us,
แต่ข่าวประเสริฐได้เปิดเผยกับเรา
no, every person will enter eternity.
ว่าวันหนึ่งทุกคนจะต้องก้าวเข้าไปสู่ความเป็นนิรันดร์
Some in God's presence, some outside of God's presence.
บางคนก็จะได้เข้าไปอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าบางคนก็ต้องอยู่ในที่ที่จะไม่มีพระเจ้าตลอดไป
This is why the gospel message is so important.
และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องของข่าวประเสริฐจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับมนุษย์ทุกคน
Because the gospel says to us
เพราะข่าวประเสริฐนั้นได้บอกกับเรา ว่า
that Jesus Christ, the Son of God, has paid the price for all mankind
พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าได้จ่ายราคาชดใช้ให้กับมนุษย์ทุกคน
to enter into eternity in the presence of God without their good works.
คือโดยผ่านทางความเชื่อตรงนี้ทำให้มนุษย์ทุกคนสามารถที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นนิรันดร์ได้โดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีใดๆของเขาเลย
Simply by accepting the free gift of salvation through Jesus Christ.
เพียงแค่เขาเชื่อและยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นผู้ที่จ่ายชดใช้ความบาปและก็ไถ่เขาออกจากความบาปนั้น
But if we reject what God has offered to us through His Son,
แต่ถ้าเราปฏิเสธพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราก็คือพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป
we'll enter into a very fearful eternity without the presence of God.
เราก็จะก้าวเข้าไปสู่ชีวิตนิรันดร์ที่ดูน่ากลัวน่ากลัวเป็นเพราะว่าในที่แห่งนั้นเนี่ยจะไม่มีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่เลย
This is the reason we preach the gospel with passion.
นี่คือเหตุผลที่เราประกาศข่าวประเสริฐด้วยหัวใจที่มุ่ง มั่น
And when we do so, some people will reject us, mock at us, laugh at us.
ในขณะที่เราทำแบบนี้อาจจะมีบางคนที่เขาดูถูกเราหัวเราะใส่เราหรือว่าอาจจะปฏิเสธเรา
But because we understand eternal truths,
แต่ก็ไม่เป็นไรเนื่องจากว่าเราเข้าใจถึงความจริงชั่วนิรันดร์ นี้
we need to be patient and boldly preach the gospel.
เราก็มีความอดทนมีความกล้าหาญที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐตรงนี้ต่อไป
Because I'm telling you, I hope you realize that eternity is a long, long time.
เพราะผมหวังว่าคุณจะคิดใคร่ครวญเข้าใจว่าคำว่าความเป็นนิรันดร์ตรงนี้เนี่ยมันก็คือตลอดไปเลยนะ
And to enter eternity without God,
แล้วการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นนิรันดร์โดยไม่มีพระเจ้าเนี่ย
nothing is worse than that.
มันคงไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าสิ่งนี้อีกแล้ว
So this is what the scripture teaches us,
นี่ก็คือความจริงที่พระคัมภีร์ได้สอนเรา
that this body is temporary,
ว่าร่างกายตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่บนโลกเพียงแค่ชั่วคราว เท่านั้นเอง
but as Christians, we'll receive a new glorified body.
แต่ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนวันหนึ่งเราจะได้รับร่างกายใหม่ที่เป็นร่างกายแบบไม่มีวันตายเป็นร่างกายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้า
And so even though we take care of this body every day,
ถึงแม้ว่าเราจะคอยดูแลร่างกายภายนอกของเราทุกๆวัน
don't forget the other two dimensions:
ก็อย่าลืมว่าชีวิตของเรายังมีอีกสองส่วนที่สำคัญเหมือนกัน
our souls and our spirits.
คือจิตใจและวิญญาณของเรา
We need to understand the importance of our spirits,
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของวิญญาณด้วย
the importance of taking care of our soul.
ความสำคัญของการดูแลจิตใจ
In fact, when we take care of all these three dimensions,
เพราะเมื่อเราเนี่ยดูแลให้ครบทั้ง3ส่วนนี้
then we will live the true abundant life.
เราถึงจะได้เห็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เกิดขึ้นอย่าง แท้จริง
You see, going back to what I was saying before,
ก็จะย้อนกลับไปดูในสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้
most people take care of their physical body,
ผู้คนส่วนมากมักจะดูแลในส่วนที่เป็นร่างกาย
but you notice that they still don't experience abundant life.
แต่คุณเห็นไหมว่าเขาเองก็ยังไม่ได้รับประสบการณ์กับชีวิตนิรันดร์เลย
Because true life, true abundant life,
คือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่แท้จริงนั้น
does not happen when only our body is okay.
ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราตอนที่ร่างกายของเราสุขภาพดีหรือว่าแข็งแรงดี
But we also need to understand
แต่เราต้องเข้าใจด้วยว่า
that spiritual health
สุขภาพทางวิญญาณ
and the soul health
และสุขภาพทางจิตใจ
is very important to experience true abundant life.
ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเหมือนกันเพื่อจะทำให้เราได้รับประสบการณ์กับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ จริงๆ
And people wake up every day and just they ignore their spirits and their souls.
ผู้คนตื่นมาทุกวันก็ไม่ค่อยเข้าใจเลยไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับจิตใจและวิญญาณ
And I believe that's why we need to have we need to talk about this important truth here.
ผมก็เลยคิดว่าเราจำเป็นจะต้องพูดถึงความจริงตรงนี้
Okay, let's get into the soul part today.
ตอนนี้อยากจะให้เรามาดูในส่วนของจิตใจด้วย กัน
And the rest of the time that we have this week, we'll talk about the soul.
แล้วก็เวลาที่เหลือตลอดทั้งสัปดาห์นี้เราก็จะพูดถึงส่วนที่เป็นจิตใจ
But we'll read this very quickly in 3 John verse 2.
เดี๋ยวเราจะอ่านจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันก่อนใน3ยอห์นบทที่1ข้อ2
There's only one chapter.
เพราะว่า3ยอห์นเนี่ยมีแค่บทเดียวเท่านั้น
It says, "Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers."
ท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และเจริญสุขทุกประการอย่างจิตวิญญาณของท่านจำเริญอยู่นั้น
Now, this is such an important prayer that's coming from John.
ตรงนี้ก็เป็นคำอธิษฐานที่สำคัญมากๆจากยอห์น
It is also a revelation of God's plan for our soul.
และเป็นการเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงแผนการของพระเจ้าเกี่ยวกับจิตใจของเราด้วย
God wants our soul to prosper.
พระเจ้าต้องการให้จิตใจของเรานั้นเนี่ยเจริญสุขหรือว่าเจริญรุ่งเรืองขึ้น
And that's how we prosper in all other aspects.
เพราะเมื่อจิตใจของเราเจริญรุ่งเรืองแล้วเราก็จะเห็นความเจริญรุ่งเรืองตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นในทุกๆด้านเลย
So what the Bible is revealing here is this.
สิ่งที่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยกับเราตรงนี้ก็คือ
Prosperity or doing well in all the other areas of our lives
ความเจริญรุ่งเรืองหรือการที่ชีวิตของเรานั้นเนี่ยมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นครบถ้วนทุกด้าน
happens when our soul is prospering.
ก็จะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตใจของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองก่อน
I want us to think about this today
วันนี้ผมอยากจะให้คุณได้คิดถึงความจริงนี้
and ask this question.
แล้วก็ถามคำถามนี้ด้วย
Am I doing things in my daily life to cause my soul to prosper?
ชีวิตประจำวันของฉัน ฉันทำอะไรบ้างเพื่อจะทำให้จิตใจของฉันนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้น
That is a very important question.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามที่สำคัญมาก
All right, so we'll talk more about this tomorrow.
เดี๋ยวยังไงวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะกลับมาแบ่งปันเรื่องนี้ด้วยกันต่อ
Well, we hope that you'll have a blessed day today.
หวังว่าวันนี้คุณจะเห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้นนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ